สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับรายการนี่แหละมันส์กันอีกแล้วฮะในสัปดาห์นี้แน่นอนครับเราพาไปดูเทคนิคการติดตั้งเครื่องเสียงนะฮะพร้อมกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ไปดูอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ของเขานะว่ามีอะไรกันจี๊ดๆสุดยอดจริงที่สำคัญพลาดไม่ได้ไปคุยกับนักแข่งว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างพร้อมกับการเปิดตัวของเจ้านี่อัลติสเลยฮะ ฮ่าฮ่ามันมันตามสไตล์นักแข่ง มันแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันนะ
Joyride Pioneer.
โอ้โหพี่กว้างขนาดนี้มีคนเคยหลงบ้างไหมพี่
<laughs> เป็นตู้โชว์ครับเป็นตู้โชว์ซึ่งก็มีแบบสินค้าแต่ละชนิดนะครับด้านด้านส่วนที่สองของเรานี่จะเป็นรถที่เราติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ
คนที่ โห เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นแล้วชอบใจมากพี่สวยจริงๆดีไซน์
คันนี้ทางเราทางทีมงานเราเป็นคนดีไซน์ทั้งหมดด้านท้ายเนี่ยใช้เป็นโครเมียมทั้งหมดนะฮะฝรั่งนะฮะหรือทางญี่ปุ่นมาดูเขาก็จะชอบมากนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเห็นงานติดตั้งลักษณะนี้มาก่อนเหมือนกัน
ผม ผมยังชอบเลยพี่
ครับผม
แล้วมีคันอื่นด้วยมีแจ๊สมี
ครับ สำหรับคัน
ยาริส
สำหรับคันนี้ก็เป็นรถยาริสครับก็เป็นชุดที่ราคาไม่สูงนักเอาไว้ให้ลูกค้าลองฟังดู
โหนี่ใหม่ล่าสุดเลยพี่มาด้าสอง
นะครับ มาด้าสองฮะ
โห ถ้าท่านผู้ชมเห็นปั๊บอย่างที่ผมเห็นตอนนี้นะฮะสุดยอดดูฮะท่านผู้ชมในนี้มีสามจอ
สามจอครับ คือตำแหน่งด้านหลังเนี่ยจะฝังแปลกกว่าคันอื่นนะครับบางทีแบบว่าเรามีลูกซึ่งตัวไม่สูงนักเนี่ยเราก็ติดตั้งให้ตำแหน่งมันต่ำลงมานิดนึง
อ๋อ
เพื่อให้คนนั่งหลังเนี่ยได้มุมมองที่แบบชัดเจนระดับสายตา
ก่อนจะติดตั้งคำนึงถึงทุกๆอย่าง
คำนึงถึงความต้องการของการใช้งานจริงเนี่ยต้องติดยังไงให้เขา happy กับระบบเสียงของเราสำหรับคันนี้ก็เป็นระบบเสียงชุดย่อมๆอีกชุดหนึ่งนะครับใน New Jazz เป็นชุดอัปเกรดซึ่งราคาไม่สูงนัก
งานค่อนข้างเรียบร้อยมากๆ
ทางเราเน้นงานความเรียบร้อยการเก็บงานและดีไซน์ที่แตกต่างคันนี้คือเป็นรถต้นแบบที่ใช้สินค้าแบบสุดยอดของโลกทุกชิ้นนำมาติดตั้งในรถคันนี้คันนี้ก็เป็นรถที่ได้รางวัลแชมป์ประเทศไทยงานแข่งขัน
อืม
ไอ เอส ซี เอ นะครับ
ดีเลยฮะกำลังจะสอบถามอยู่ว่าคณะกรรมการตรวจสอบเสียงยังไง
อย่าง ไอ เอส ซี เอ เนี่ยจะเป็นค่ายของทางอเมริกานะครับเขาจะกำหนดทิศทางและตำแหน่งเสียงนะครับไว้สำหรับการให้คะแนนเราต้องตอบโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ได้นะครับ
จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเสียงเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไป
เยอะมากครับทุกจุดเลยครับ
เขามีเครื่องวัดด้วยใช่ไหมฮะที่ผม
ก็มีเครื่องวัดครับก็มีเครื่องวัด อาร์ ที เอ เพื่อวัดความถี่ให้มันออกมาแบบสมบูรณ์นะครับ
เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าอยู่นานๆแล้วจะเกิดกิเลสฮะ
อันนี้เป็น
โอ้รถแต่ละคัน
Fairlady Z ครับตัวนี้ก็เป็นแซด
นี่แซดสี่
สี่ ตัวใหม่เลย
โอ้พี่
ครับ
แสดงว่าที่นี่เป็นได้รับการไว้วางใจอย่างมากเลยเนี่ยพี่
ครับคันนี้ก็เป็น Audi ที
ที่
ที นะครับอันนี้เป็นห้องทำงานของเราครับ ครับอันนี้เป็นหน้ากากนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบ front เข้าไปขอบด้านข้างที่ยังโล่งๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีเก็บเป็นงานอะคริลิกและพ่นสีให้งานเนี่ยมาดูแล้วกลมกลืนเข้ากับโครงสร้างคอนโซลเดิม
อืม โอ้คือใช่ว่าเอามาถึงก็ใส่แล้วไปเลย
ไม่ได้ครับงานคือเราทำออกมาแล้วเนี่ยต้องให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันได้ผลงานที่ออกมาแล้วเหมือน original จากโรงงานนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้ไปแอบหยิบมาจากมือช่างครับ
อ๋อตัวนี้เป็นสายหลัง front นะครับก่อนติดตั้งเนี่ยเราต้องมีการห่อหุ้มนะสังเกตใยขาวๆนี่นะครับคือใยแก้วนะครับเราห่อหุ้มแล้วก็พันด้วยเทปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มฉนวนให้มันแน่นหนาขึ้นนะครับแล้วก็การมันแตะกันแก้ในเรื่องของเสียงกวนได้นะฮะแล้วก็มันก็ยังรักษาสายกันความร้อนและอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตลอด
นี่เป็นอีกหนึ่งความรู้น้องๆเอาไปลองหุ้มหรือว่าถ้าอยากลองทำเองทำได้นะ
ทำได้เลยครับครับ
เดี๋ยวเอาไปคืนช่างเขาก่อน
ครับ
พี่พลเดี๋ยวทำอะไรนี่พี่เปลี่ยนฟอนต์ต้องติดอะไรเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกแผ่นแดมฮะแผ่นเก็บเสียงกันเสียงรบกวนจากภายนอกรถนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันยังช่วยลดการสั่นสะเทือนเวลาลำโพงทำงานนะฮะ
อ๋อนี่ติดให้ผมด้วยเหรอครับ
ติดให้ด้วยครับ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่นี้นะครับเราใส่เครื่องเสียงดีๆเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าไปใส่ลำโพงติดรถเนี่ยมันก็ดูกระไรอยู่ไม่สัมพันธ์กันไม่สอดคล้องกันจะให้เสียงดีเนี่ยนอกจากเปลี่ยน front เนี่ยมันควรจะเปลี่ยนลำโพงที่มีคุณภาพเข้าไปด้วยนะครับผมเลยจัดลำโพงมาติดตั้งให้ด้วยพร้อมกับแผ่นเก็บเสียงนะครับ
จริงเหรอพี่
จริงครับจริงครับ
อ่าเป็นไงครับท่านผู้ชมไม่ต้องอิจฉานะครับแหมมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้ก็รอเล่นเปล่าพี่
เสียงมันจะได้ไพเราะนะฮะ
รอเล่นเปล่าพี่ถามก่อน
ขับแล้วจะได้มีความสุขในขณะที่เดินทางเรื่องจริงครับกำลังติดตั้งอยู่ครับ
รอเล่นหรือเปล่า อ่าแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงกันนิดนึงนะว่ากริปกันแค่ไหนชัวร์นะพี่
ชัวร์ครับชัวร์
หมดหมดชั่วโมงอาร์มกันแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ <laughs> ไพเราะครับเสร็จแล้วจะได้มีความสุขนะครับครับ
โอเค โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ ที่ต้องใช้เวลาเนี่ยเพราะว่าเวลาเราใส่ front ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยมันจะเหลือช่องเล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วเราจะต้องเจาะกรอบให้มันเข้ากับตัว front
ตายแล้วพี่
ฮะ
รบรบกวนพี่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ครับเป็นขั้นตอนของงานที่มาตรฐานแล้วก็ต้องเป็นขั้นตอนอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือตำแหน่งใส่ tweeter หรือเสียงแหลมบริเวณหูช้างนะครับตัวนี้คือตัวใหม่นะครับที่เราจะใส่เข้าไปนะครับก็มีการปรับมุมองศาด้วยนะฮะเพื่อให้ทิศทางเสียงเนี่ยมันตรงกับระดับหูเรา
ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอพี่
เวทีเสียงเนี่ยมันอยู่ที่การปรับมุมอย่างที่เรียนไปแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเริ่มแล้วครับเริ่มเข้าสู่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับปีกเล็กจิ๊บจิ๊บจิ๊บย่อยเนี่ยพี่พลแบบเอาแบบผ่านๆไปได้ไหมพี่
มันไม่ได้ครับตามขั้นตอนตามมาตรฐานที่ทางเรากำหนดไม่ได้ครับไม่ได้
ผ่านเลยไม่ได้ใช่ไหม คืออยากดูเครื่องเสียงตัวเองอ่ะแต่ตอนนี้พี่พลก็ไม่ยอมคืออยากให้ detail ทั้งหมดจบก่อนต้องรอครับ
อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อฮะอันนี้เป็นสายลำโพงที่เราเดินใหม่ตัวนี้จะเป็นสายของ front นะครับจุดเชื่อมต่อเนี่ยเราจะใช้บัตรกรีทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อเชื่อมให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มีปลอกขดรัดเพื่อเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ